แล้ววันนี้ผมจะมา เอ่อ อะไรนะ เล่น อา วี โหมดหนึ่งหนึ่งนะ แป๊บนึงเดี๋ยวผมหาโหมดหนึ่งหนึ่ง เนี่ย โอเค มา มา โอเค มันกดอ่ะ
ลองเจอนี่
นี่
ดูหน่อยเป็นไง
ปุ้ย เรียบร้อยอ่ะ มา แป๊บนึงผมขอดูก่อน เนี่ยผมผมเนี่ย ผมไปซื้อนาคอสมานะ ไม่รู้ว่าถ้ามีใครแย่งอะไรอะไรในโหมด ห้าวีห้า อาจจะมีอะไรนะคน แต่มันไม่มีใครเล่นนาคอสไง ผมเลยซื้อนาคอสมาเพราะว่ามัน ไม่มีใครซื้อ หรือไม่ก็ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ โอเคมา มันออกอะไร อย่านะ อย่า โอเค โอ้ อาเลน อาเลน อาเลนครับ อ่า เอาตึงๆนะ อาเลนนะ ไม่รู้ว่าผมอาจจะชนะหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
มา แป๊บหนึ่ง มาครับ
ศัตรูจะปรากฏตัวในอีกสามวินาที
ผมเปิดเสียงไง มา อาเลนเพื่อนนายจะล่องหนไปทำไมอ่ะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
อดีตเป็นเพียงความฝัน
เอาไม่หนีไม่หนี
พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
เอ้ย มาดิ มาดิ มามามา สูสีเลยดิ สูสี
ลุยแล้วนะ ลุยแล้วนะ
นี่ฟิกเกอร์หลบทันอ่ะ หลวงปู่นัทต้องคุ้มครองผม หลวงปู่นัทต้องคุ้มครองผม เฮ้ยจ่อโอ้ยใหญ่อะ พูดจริงว่ามันตึงอยู่นะ ไม่ใหญ่อะ
อยู่ด้วยกันก่อน
โอ้โหโอ้โหอย่าเพื่อนอย่าเราขอร้องแค่รักนะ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 
ลุยแล้วนะ อยู่ด้วยกันก่อน บุกทะลวง ข้างบนนี้
เปิดโป โอ้โหอย่าอย่าเอ้ย โอ้โห สกินนันตี มา อย่านะอย่านะอย่าพังป้อมนะ จบเลยนะ อย่านะเพื่อน
เพื่ออยู่รอด
ขอร้องเพื่อนนายอย่ามาทำอะไรกับป้อมเราดิ เรารักป้อมเราเราไม่อยากให้ใครต้องมาตีป้อม อย่านะเพื่อนอย่านะถ้านายดักตบ
ไร้ตัวตนไร้ต้น
พร้อม skin Starburst Stream นะ
สิ่งที่เหลือเป็นเพียงรอยยิ้มของเธอ
ผมคือผมเออใช่มามาเอาให้เพื่อน ทำเราแบบนี้ได้ไงเนี่ย หลวงปู่นาถคุ้มครองผม เฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้า ฮันนี่ นี่ ไม่ผมต้องชนะ Starburst Stream มา นี่ flicker หลบอ่ะ เฮ้ยเพื่อนทำแบบนี้กันไม่ได้นะ นี่ศึกศึกการต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่ระหว่างอาเลนกับอาเลน
อยู่ด้วยกันก่อน
เฮ้ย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 ทันแน่ เฮ้ยเฮ้ยเร็วทันนี่ว่ะเพื่อน เอามาดิมาดิมาดิ Starburst Stream อ่ะ โอ้โหมามาดิมา
ลุยแล้วนะ
โอ้โหเอาสตึงเลยเพื่อน
ลุยแล้วนะ ลุยกันก่อน
โอ้โหศึกศึกขนาดนี้โอ้โหไม่ไหว ไม่ไหวครับไม่ไหวไม่ไหวเลยจริงๆ ไม่ไหวครับ นี่อีโมจิใหม่ด้วย อย่านะอย่านะอย่า อย่านะเพื่อนอย่ามาทำเราเนี่ย เราขอร้องว่าอย่า
รวมกันเราอยู่
อย่าเด็ดขาด ศึกสมศักดิ์ศรี เราต้องชนะ นี่ดาบทองมาละ มาดิ หลวงปู่นัดคุ้มครองผมแล้วมา มาเลย
สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
เอา เอาเพื่อนเพื่อน เป็นไรอ่ะ โอเค โอเคยังปกติดีใช่ไหมไม่ใช่ดักใช่ไหม นึกว่าดัก มันก็ดักจริงๆนั่นแหละ เอามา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  Starburst Stream เออใช่เปิดโปรอยู่เพื่อน
ตัวตนไร้ต้นกำเนิด สิ่งที่เหลือ
เฮ้ยเฮ้ยโหดว่ะเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่าเพื่อนอย่าอย่าเพื่อนรักนะนะนะ ไม่เรา คุณและฉันเพื่อนเราตลอดกัน โอ้ยะโอ้ย ทำไมมันโหดจริงอะ ไม่นะ ไม่ โอ้โห ให้ป้อมมาแบกใช่ไหมเนี่ยมามามา เฮ้ยชิปเร็วเร็วเร็วไม่ไหวแล้วเนี่ย
รวมกันเราอยู่
โดนตบไปทราบสู้ แต่ผมเพิ่งชนะเพื่อนผมไปนะ ผมหนึ่งหนึ่งอะ ในโหมดสามสาม โหมดหนึ่งหนึ่งที่ไหนมีโหมดสามสามดิ เออมา ล้ำเออล้ำล้ำล้ำเออล้ำมาดักตบเหรอมีสไตล์ใต้ป้อมเหรอ มีสไตล์เป็นไหมล่ะมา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 ดิมาดิมาดิตรงหัว มาดิมาดิ มาดิ ไม่มาก็มาดิ
ว่าความตายเป็นยังไง
มาดิ
และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
หลวงปู่นัดคุ้มครองผมนะ ผมขอร้องไอ้โอ้โห โอเคหลวงปู่นัดคุ้มครองโอ้โหเพื่อนเพื่อนเพื่อน เราตีกันขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โหเพื่อนเพื่อนเพื่อนขอร้องขอร้องอย่าทำเราเลย มาดิอู้ ได้คิวไปแล้วมา เออผมไม่ค่อยสบายใจตรงนี้แหละ ล้ำเออล้ำล้ำล้ำ จบเลย วู้ โอเคครับงั้นผมขอเพียงเท่านี้นะ โอเค วิทูดี วู้บ๊ายบายครับ